วันที่ 27 กันยายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาที่ศาลาการประเรียน หลังใหม่ วัดสว่างสุวรรณารามหน้าสวนหลวงรัชกาลที่ 9 จังหวัดนครพนมพันจ่าอากาศเอกศิลนาสายบัว นางทัศนัยสายบัวบิดามารดาของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์หรือที่เพื่อนตำรวจเรียกว่าสารวัตรศิวะอายุ 32 ปี นายตำรวจประจำสถานีตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมกับญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสารวัตรไตรแบงค์หลังนำอัฐิและเถ้าอังคารงานพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาณวัดพระมหาธาตุเขตบางเขนกทม.กลับมาไว้ที่วัดสว่างสุวรรณาราม ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดที่สารวัตรแบงค์เคยบวชเณรและอุปสมบทเพื่อรอให้ครบ 100 วัน ประมาณปลายเดือนธันวาคมนี้ก็จะทำบุญและประกอบพิธีลอยอังคารในแม่น้ำโขงต่อไป นอกจากญาติพี่น้องที่ส่วนใหญ่อยู่ในชุมชนกกต้อง ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับชุมชนวัดสว่างแล้ว ก็ยังมีกลุ่มเพื่อนของนางทัศนัย สมัยทำงานเป็นข้าราชการประจำฝ่ายกองคลังเทศบาลเมืองนครพนม มาร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และโผเข้ากอดร่ำไห้แสดงความเสียใจในการสูญเสียลูกชาย ซึ่งในพิธีทำบุญครอบครัวสายบัวได้นำหนังสือประวัติสารวัตรแบงค์รวมทั้งบทสวดมนต์แจกให้กับผู้มาร่วมงานด้วย และได้ผูกแขนรับขวัญให้กับพ่อแม่ของสารวัตรแบงค์ตามความเชื่อของคนอีสานที่ว่าให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในคราวเดียวกันด้วย โดยนางอาริยากัลยาหรือแม่หมีอายุ 61 ปี อดีตหัวหน้าฝ่ายการเงินและบัญชีเทศบาลเมืองนครพนม เปิดเผยว่ารู้จักกับนางทัศนัยหรือเพื่อนๆจะเรียกชื่อเล่นกันติดปากว่าไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 หลังแต่งงานกับพันจ่าอากาศเอกศิลนาก็ให้กำเนิดลูกคือสารวัตรแบงค์และนำลูกไปเลี้ยงที่สำนักงานด้วยเสมอพวกเพื่อนๆก็ช่วยกันเลี้ยงดูจึงมีความรักความผูกพันกับสารวัตรแบงค์